สวัสดีครับ ผมตั้มสปีดครับ ผู้ดำเนินรายการครับ
รถสวัสดีครับผมมานะแมนผู้ดำเนินรายการขอรับท่าน
และนี่ก็คือรายการ
กิ่งแก้วพิสดาร
กิ่งแก้วพิสดาร ครับผมรายการของเรานะครับ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาตามหาของดีของเด็ดประจำสวนนั้นๆ รวมถึงการถามหาเคล็ดลับของชาวสวนว่าทำไมผลผลิตของชาวสวนที่นี่เนี่ยถึงได้ออกดอกออกผลเจริญงอกงามดีขนาดนี้
แล้ววัตถุดิบที่นี่นะน้องตั้มเชื่อไหมสามารถนำไปประกอบอาหารรับประทานได้จริงและแซ่บ
โอ้โห พี่กำลังหิวอยู่พอดีเลย ว่าแต่เจ้าของสวนเขาอยู่ไหนครับพี่
เขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลไม่ไกลจากเราละพี่นัดเขาไว้เรียบร้อยแล้วเราไปหาเขาเลยดีกว่า
โอเค ไปกันครับคุณผู้ชม
ไป
ไป
เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของสวนเรียบร้อยแล้วน้องตั้ม
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ครับ บอกกับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่าเจ๊ชื่ออะไรและปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ชื่อสุนีดอกสาคูนะคะ เป็นเจ้าของไร่อ้อยเก้าร้อยไร่ค่ะ
โอ
โอ้โห้ เก้าร้อยไร่
เก้าร้อยไร่เลยนะ
ไม่ธรรมดา เจ๊เขาบอกว่าอ้อยบ่อพลอยเนี่ยหวานเจี๊ยบ ผมอยากลองชิมนะมันน่าจะเหมาะกับคนหน้าตาหวานๆหน้าตาดีๆอย่างผมเนี่ย
โอ้โหหวานจริง
ได้ แต่ต้องไปตัดเองทำได้หรือเปล่า
โอ้โหเจ๊พูดอย่างนี้พี่แมน
เออ
โอ้โห
เจ๊หงนี่ดูถูกพวกเราสองคนซะแล้ว
ใช่เจ๊ดูใช่เจ๊เขาดูถูกเจ๊เขาไม่ได้ดูผิดแล้วก็เรื่องแค่นี้ไม่คารนามือพวกผมสองคนหรอกเจ๊จิ๊บจิ๊บ
โอ้โห สบายเลยขอบอกเลย
โอ้สบายเลยเอาอย่างนี้เจ๊เดี๋ยวผมกับน้องตั้มขอตัวเข้าไร่อ้อยเจ๊เลย
เจ๊ครับเดี๋ยวเจ๊รอตรงนี้เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพวกผมสองคนเนี่ย ขออนุญาตเข้าไปไร่อ้อยของเจ๊เดี๋ยวนำวัตถุดิบที่เป็นอ้อยเนี่ย มาประกอบอาหารให้เจ๊ชิม เรื่องการทำอาหารพวกผมสองคนก็โอ้เบอร์หนึ่งต้นๆของประเทศไทยเหมือนกันเอ้า
อันนี้ใครพูดเนี่ย
อ่าผมนี่แหละ
เออใช่ คิดยาวขนาดนี้
<laughs> โอเคพี่แมนเอาไงไปเลยไหม
มาไปงั้นไปเลย
ไปเลยดีกว่าโอเค
ไปเลยน้องตั้มไป
เจ๊เดี๋ยวเจ๊รอชิมเลยนะ
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊รอชิมอยู่ตรงนี้นะ
พี่แมน เรามาอยู่ในพื้นที่ไร่อ้อยแล้วซึ่งโอ้ที่นี่ไร่อ้อยขึ้นดกดีแล้วก็เยอะมากแล้วเนี่ย
สุดยอดอยู่แล้วทีนี้
โอ้โหเราดูพื้นที่สิพี่แมน ขึ้นดีขนาดนี้ผมว่าเดี๋ยวเราตอนทำอาหารนะเราต้องแอบถามเคล็ดลับเขาแล้วแหละว่า เขาใช้อะไรถึงแบบโอ้โหเนี่ยต้นใหญ่ต้นสูงกว่าหัวเราอีก
ใช่
แล้วใบเขียวชอุ่มเลย ด้วยความที่ครั้งนี้มันเป็นเทปแรกสำหรับเราสองคน ผมก็ทำงานกับพี่แมนมานานแล้วก็เห็นพี่แมนลำบากมาเยอะ
โอเคโอ้โห
ผมเป็นน้องอ่ะผมผมเข้าใจพี่เลย
โอ้โหพี่โคตรภูมิใจเลยน้องพูดแบบนี้วันนี้
เอางี้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวผมให้เกียรติพี่เลยนะ
อ่า
อ่ะ
อะ
เอาเอาสิพี่ผมหนักเร็วๆ พี่หาเลยเดี๋ยวผมถือตะกร้าให้ตะกร้ามันหนักกว่ามีด
เพื่ออะไรวะเนี่ย
เอาพี่ไปเร็วผมหิวแล้ว
โอ้โหทำท่ามันรักมากเลยสุดท้ายก็ปล่อย
เอาก็ก็ก็รักไง
โอ้โห
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเก็บหน่ออ้อยกันมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้วัตถุดิบอยู่ตรงโต๊ะเราเรียบร้อยแล้ว พี่แมนครับวันนี้เราทำเมนูอะไรนะ
แกงเขียวหวานไก่หน่ออ้อย
อ๋อพี่แมนอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ผมเห็นพี่สปิริตสุดยอดมาก ทั้งฟันทั้งเก็บ
ครับ
ทั้งอะไรให้ ผมรู้ว่าพี่เหนื่อยแน่วันนี้ ทั้งวันพี่เป็นพี่ชายที่แสนดีเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคุณผู้ชม เทปแรกอีกอะผมเกรงใจ เอางี้พี่
ครับ
พี่ทำเลย
จะพูดเพื่อ
พี่ทำเลย ทำเลย
ทำเลยนะ
ทำเลย
เราก็ใส่กะทิลงไป
อ่ากะทิก่อนนะอย่างแรก
ใส่พริกแกงเขียวหวานตามลงไปหลังจากนั้นก็เคี่ยวให้เดือดพอเคี่ยวให้เดือดปุ๊บ
ครับ
ก็จะตามด้วยน้ำปลา
อืม
น้ำตาลปี๊บเราก็เติมน้ำนิดนึงไก่ มะเขือเปราะ
ก็อืม
มะเขือพลูลวง
พริกชี้ฟ้า
เออนี่ครับคือวัตถุดิบหลักของเราเลยคือหน่ออ้อย ใบมะกรูด
อืม
ใบโหระพา เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทำแกงเขียวหวานหน่ออ้อยไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาให้เจ้าของไร่อ้อยชิมให้เจ๊หงชิมว่ารสชาติเป็นอย่างไรเจ๊หงครับต้องลองครับ เจ๊หงต้องลองครับ
สุดฝีมือครับเจ๊หง
สุดฝีมือครับนี่เต็มที่เลยครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
จะกิจะกินได้ป่ะเนี่ย
โอ
โอ้
ยได้อยู่แล้ว
อ้ืม
ต้องบอกว่าวันนี้พี่แมนเนี่ยลงมือเองเลยผมเป็นแค่ลูกมือเล็กๆน้อยๆเองอันนี้เป็นผลผลิตจากไร่เจ๊หงเองเลยนะ
อร่อยเยี่ยม
โอ
โอ้โห้
ตบมือ
ตบมือ
ต้องบอกต้องบอกคุณผู้ชม
โอ้โห ภูมิใจมากเลย
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า ตอนที่เราทำเนี่ย เราไม่มีการชิมกันเลย เรานี่สดเลย
ใช่
สดมาก
ได้สดเลย
โหสุดยอดเลยคุณแมนจับมือที
โอ้โหไม่ธรรมดา
อืมถ้าสมมติว่าภัตตาคารไหนสนใจติดต่อครับเรียกใช้คุณแมนได้เลยครับต้องจับมือที
เออเอาครับ
อืมโอเคครับใช่สุดยอดเลยคนนี้ แต่ว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยน่าจะอยากรู้เหมือนผมแน่ๆเจ๊หงครับทำไมหน่ออ้อยของเจ๊หงเนี่ยถึงได้ผิวเรียบเนียนอวบแล้วก็ที่สำคัญคือกรอบหวานมากๆเลยอันนี้ผมชอบ the best มากเลย
อา แต่ก่อนเราก็ไม่ได้ดูแลเรื่องอ้อยเท่าไร ดินมันก็แบบแห้งแบบไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรที่ให้มันดูดซับ
ครับ
ที่ แล้วเวลามันแตกหน่อมันก็แก่นๆ
อืม
ทีนี้เราก็เลยลองมาใช้ตัวนี้ดู
คือตัวไหนครับเลดลาวา
ตัวนี้ค่ะแร่ แร่เรดลาวาค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ทีนี้มาบำรุงดิน พอเรามาลำ ทดสอบคือเราเอามารองพื้นก่อน
ครับ
พออ้อยมันแตกกอมา โอ๊ย อ้อยหน่ออ้อยมันใหญ่
อื
อ้อยมันอวบ
ม
เราก็ลองทดลองมาใส่ใช้ตัวนี้ต่อ
ก็คือกิ่งแก้ว
สูตรสอง
อืมครับ
กับตัวนี้
ไบโอสปีด
ไบโอสปีด
ค่ะ ประมาณ ห้า เดือนเราฉีดตัวนี้
ครับ
แล้วมันจะออก มันคือข้างล่างมันก็แตกหน่อข้างบนมันก็จะยืด
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ย ผลสรุปก็คือหน่ออ้อยเราอวบ อ้อยเรายาว
อืม
เราใช้แค่สาม ตัวนี้เอง
โอ้เท่ากับว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ปุ๊บทุกอย่างตอบโจทย์หมดผลผลิตดีขึ้น
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์กิ่งแก้วและไบโอสปีดเนี่ยแล้วก็เลดลาวาเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามได้กับทางรายการกิ่งแก้วพิสดารได้เลยครับเราจะมีทีมแอดมินคอยดูแลและคอยตอบคำถามทุกท่านแน่นอนยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับพี่แมนใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยเรากินได้จริง
รับประทานได้จริง
ไม่มีสารพิษ
ใช่ครับ
ใช่คุณผู้ชมไม่เชื่อว่าทานได้พี่แมนทางบ้านเขาบอกมาเนี่ยเขาส่งเขาส่งข้อความโทรจิตมาให้ผมเนี่ย
โอ้โหโทรจิต
ใช่ใช่เขาบอกว่า
ข้อความโทรจิต
เขาบอกว่าเห็นพี่แมนน่ะกินน้อย เอฟ ซี พี่แมนเยอะ
อ๋อครับ
ช่องพี่แมนน่ะ
ครับผม
เนี่ยเขาบอกว่าให้พี่กินเยอะๆหน่อยอะไรนะครับอ๋อพี่แมนชอบเผ็ดๆอ๋อพริกพริกพริกโอเค
ครับ ครับ โอ้โห
เจ๊ผมก็ยังบอกว่ากินกินได้
ครับ
สบายมากใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ามองรักพี่มากเลยนะครับผม
นี่ เอาละครับเดี๋ยวเราจะปิดรายการจบท้ายโดยการที่เดี๋ยวผมจะป้อนให้พี่แมนเองไอ้นี่คือหนอหนอจริงๆนี่ให้เห็นเลยคำโตๆนี่ครับ
ครับ ครับเน้นเน้นเนื้อเนื้อหน่ออ้อย
นะ ไม่พูดเยอะครับอ่ะพี่แมนโอ้โห
อืม
เต็มปากเต็มคำโอเคครับส่วน อี พี หน้าพวกเราสองคนเนี่ยจะไปบุกพื้นที่ชาวสวนชาวไร่ที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามรายการกิ่งแก้วพิสดารไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แมนยังไม่อิ่มใช่ไหมอืมยังไม่อิ่มมันนี่พี่หน่ออ้อยเยอะเลยพี่ต้องเอาให้หมด
นะครับ อ่าหน่ออ่าหน่อหน่ออ้อยเยอะๆไม่เป็นไร
พี่ยังไม่กินข้าวพี่ยังไม่กินข้าวนี่ผมแถมมะเขือไปด้วย
ครับ อืม
อืม